พี ที ค่ายอาสา ทำจริงไม่ทิ้งกัน เป็นอีกครั้งที่ทาง พี ที จี ได้มีส่วนร่วมกับทางชุมชนในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมร่วมกับผู้คนในพื้นที่ เราเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน พร้อมตระหนักถึงการให้ความช่วยเหลือสังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนให้ดีขึ้น ทั้งสิ่งแวดล้อม การศึกษา สาธารณสุข เพราะ พี ที อยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขไปพร้อมกับเรา ในครั้งนี้ พี ที จี ได้มาจัดกิจกรรมเติมเต็มความสุขให้แก่ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ พี ที จี ดำเนินกิจการคลังน้ำมัน พี ที แม่กลอง และสถานีบริการน้ำมัน พี ที ตั้งอยู่ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน จัดขึ้นณโรงเรียนบ้านชูชี ตำบลบางจะเกร็ง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีชาวบ้านจาก ห้า หมู่บ้านมาร่วมงาน ภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า งานนี้คุณรังสรรค์ปวงปราง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ พี ที จี Energy จำกัดมหาชน พร้อมกับพนักงาน พี ที ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม เติมเต็มความสุข ร่วมกับภาครัฐ และหน่วยงานท้องถิ่น พี ที เติมความสุขจะเต็มด้วยกิจกรรม พี ที ชุมชนตาสว่าง กิจกรรม ซี เอส อาร์ of the Year สองพันยี่สิบสอง จากงาน Thailand Top Company Award สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นกิจกรรมวัดสายตาประกอบแว่นมาตรฐาน และให้ความรู้เรื่องดวงตากับผู้สูงอายุ โดยจักษุแพทย์ทั้ง ห้า หมู่บ้าน จำนวนกว่า หกร้อย คน ให้ความสำคัญกับการศึกษา มอบทุนการศึกษาจำนวน สี่สิบสอง ทุน แก่นักเรียนทั้ง หก สถานศึกษา ในตำบลบางจะเกร็ง และมอบทุนการศึกษาอีกจำนวน สิบ ทุน ให้แก่บุตรธิดาพนักงาน พี ที รวมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และพันธุ์ผักสวนครัวไม้กินได้ให้กับ หก โรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป มอบโรงเรือนเพื่อน้อง กิจกรรมปรับปรุงโรงเรือนปลูกผัก และมอบพันธุ์ผักให้กับโรงเรียนบ้านชูชีกว่า สองร้อย ต้น เพื่อให้น้องๆนำไปใช้ในการทำอาหารกลางวันต่อไปในอนาคต พี ที ใส่ใจความเป็นอยู่ของผู้คนทั่วตำบล เราได้ไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง และร่วมทำกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลากระพงในตำบลบางจะเกร็ง จำนวนกว่า หกพัน ตัว เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น พี ที ร่วมกันกับชุมชนช่วยกันเก็บขยะชายเลน และร่วมกันปลูกป่าสร้างปอด ปลูกป่าชายเลนเพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน
ผมนะครับดูแลชุมชนนะครับในเรื่องของการประกวดรับเป็นวิทยากรให้กับ
นอกจากนี้พีทีได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องการแยกขยะเปียก ลดขยะโลก พร้อมสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม พี ที ยังนำกิจกรรมสันทนาการให้กับชาวบ้านทั้ง ห้า หมู่บ้าน เพื่อส่งต่อความสุขและรอยยิ้ม รวมถึงมอบของอุปโภคบริโภค และพันไม้กินได้ให้ชาวบ้านนำกลับไปปลูก เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกันได้มาจัดกิจกรรมในบริเวณที่ตั้งของคลังน้ำมันของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้เป็นของคลังน้ำมันแม่กลองนะครับจังหวัดสมุทรสงครามที่ บ้านบางจะเกร็งนะครับกิจกรรมอย่างนี้นะครับเราก็พยายามที่จะจัดให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับเราก็จะพยายามที่จะช่วยเหลือสนับสนุนชุมชนนะครับให้มีความอยู่ดีมีสุขนะครับของ ชุมชนนั้นๆตลอดไปนะครับ
พี ที ค่ายอาสา ทำจริงไม่ทิ้งกัน